อันไหนนะคะ
ตอนนี้เขาเรียนแข่งกันอยู่นะคะ
สวยมาก
ไหนคะ
ทุกทุกคนอ่ะเขาเลือกแต่เฉพาะตัวดังๆ
ว้าว สวยจังเลยค่ะพี่พีทนี่พี่พีทเรียงเองเหรอคะ
ว่างเลย
เก่งมาก
ว่างเลยสวยไหมครับทุกคนสวยไหมครับ
สวยมากเลย
ไหนมีคนดูกี่คนตอนเนี้ย
ทุกคนคะ อันนี้ shelf ที่พี่พีทเรียงนะคะ
สี่พันสอง
shelf ที่พี่พีทเรียง
เปล่า
ไม่ใช่ อันนี้ มินเนี่ยนและน้องเสือ
ไม่คือทุกคนอ่ะจะบอกว่า
อุ้ยสเกลสวยแล้วว่าไปเก็บให้ครบดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ทุก ทุกคนอ่ะเลือกเลือกแต่ตัวที่แบบดังๆไปตั้งแบบอย่างป้างเนี้ยก็เอามอลลี่ไปคือเรียงยังไงก็สวยเราอ่ะเอาตัวที่แบบทุกคนไม่ค่อยรู้จักมาเรียงแล้วมันก็ยังสวยกว่าทุกตู้
อ่า ก็จะบอกว่าพี่พีทมีฝีมือในการจัดเรียง
ใช่
ทุกคนมีความเห็นว่าไงคะ สวยไหมคะที่พี่พีทจัดเรียง <laughs> เออ ฝากดูติดตามได้เลยนะคะ วาย ที นะคะ วันที่ สามสิบ เดือนนี้นะคะ เปิดบ้านมาอีกทีก็คือเต็มชั้นนะคะ ผนังคืออะไรไม่รู้จักค่ะเรามีนี่ ไหนของเจ๊ปูอะ
เป็นไง เป็นไงของเจปู
คือจัดจ้านตามสไตล์เจ๊ปู
บ่งบอกถึง character
จริงๆ และเปื้อนพื้นที่ด้วย มีคนบอกว่าเจ๊ปูจัดเสร็จเร็วจังเลย คนอื่นซ้อนค่ะ คนอื่นซ้อนค่ะ เจ๊ปูใช้สูตรโกง <laughs> เจ๊ปูใช้สูตรโกง
มาเร็วมาเร็วเรามาเร็ว
จริงๆ แม้น่ารัก อ่ะ ใครหาสะสมอยู่นี่เผื่อมีใครถูกใจคอลเลกชันไหนนะคะ
ก็ไปดูที่ Factory ค่ะมีขายเยอะ
ก็ถูกต้องค่ะ ก็ไปดูที่ข้าวฟ่างแฟคทอรี่ได้นะคะ
ไปดูที่ Factory นะคะ Care Bear รุ่นที่นั่นที่มันแพงๆ นี่โคตรสวยฉันบอกแล้วว่ามันสวยมากงานนี้เห็นปะ
น่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง ใช่
ยังมีอยู่นะเนี่ย
เป็นพิพิธภัณฑ์แล้ ว
Pop Toy สวยมากหาไม่ ได้
Care Bear รุ่นนี้สวยมาก feel แบบ metallic หน่อยๆ
ขอชั้นหนึ่งไงเอาไว้ยุ่งบล็อก
ชุดกอบอน่ารัก มีคนบอกชอบมินเนี่ยน
ใส่ได้หมด
เห็นไหมอ่ะ พาไปดูมินเนี่ยนอีกทีนึง
ใช่ต้องดูว่า
แต่มันมีที่ใส่
ใช่
เพราะว่า
นั้นทางพี่นนท์นะหนู
จริงๆอ่ะมันใช้ฝีมือในการเรียงเลยนะครับเพราะว่ามินเนี่ยนเนี่ย
เออ
แต่ละตัวมันใหญ่ไม่เท่ากัน
อ่าพี่พีพูดก็มีเหตุผล
เออแต่ว่าแต่ว่าของฟ้างอย่างเงี้ยง่ายมากคือทุกตัวยืน
ไปต่อกันทางอื่นดีกว่าค่ะทุกคน
จริงๆ
เออ อ่ะ แมว
อ่ะ
เจ็บ
ตู้นี้ต้องของเจค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
ลองดูค่ะทิศทาง
อ่า เข้าบ้านเลย
แมวหันไปหน้าประตูนะคะ
อ่า
เลือกแล้วค่ะ ต้องกวัก
เลือกแล้วว่าโจรต้องมาหยิบชั้นนี้แน่นอนนะคะ
ต้องกวักเงินกวักทองเข้าบ้านบุ๋มค่ะ
เออ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่น
อ่า
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีคอลเลกชันไหนบ้างเผื่อใครสนใจนะคะ
เบลพี่เซ็ต เบลพี่
Factory นะคะ วันที่สามสิบนะคะ เดี๋ยวคลิปลงนะคะ วาย ที ติดตามเลย แพนแพนน่ารักมาก
ต่อไปไม่ใช่ของบุ๋มแล้วนะคะเป็นตู้เจ
จริงๆ แล้วคือทุกคนก็จะมาเชยชมที่นี่
พอเดินเข้ามาบ้านตู้เจ
ขอดูเทเลทับบี
หัวใส่เนี่ยน่ารักมากตัวอะไรก็ไม่รู้
้ เทเลทับบี้น่ารักมาก
หัวหัวใส่ชั้นที่สองข้างล่าง
อ่ะเธอ เผื่อใครจะเก็บกันนะคะ อันนี้เป็นเทเลทับบี้นะคะ
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่มันเป็นมันเป็นฤดู
น่ารักมาก ใช่ค่ะที่บ้านใหม่นี้น้องนอน น่ารักมาก เห็นไหมทุกตัวเลย อ่ะ ดีมูน้องดีมู ใครอยากเก็บคอลเลกชันไหน ใครยังมีไม่ครบ เธอดูเลย แล้วเธอก็ทักมาได้เลยที่เขาฟัง เอ้ยไม่ใช่ แก้มบุ๋มแฟคทอรี่
ไอ้ฟ้านี่มันเป็นมิจฉาแล้วนะ
<laughs> บ้า
ป้ามันเป็นมิจฉาเข้าไปทุกวันแล้วว่ามันไปติดใครมาวะเนี่ย
หนูออกจะรักพี่บุ๋มจะตาย นี่น่ารักอ่ะอุ้ยน้องอยู่ในตะกร้า เห็นไหมมีคนบอกว่า เอ ไอ อ่ะก็ฟังตลอด ถ้าไม่รู้จะโทษใครโทษฟังได้เลยค่ะ
ต่อจากนี้พี่เห็นเขามีคนแกล้ง
<laughs> จริงๆ จริงๆ หนูอ่ะเป็นเหยื่อของสังคมหยอก
ป้าเขาชอบทำตัวเป็นเหยื่อนะคะทุกคน
<laughs> ใช่น้องฮาชิปูน่ารักฮาชิ น้องฮาชิเหมือนมีเธอเลย แก้มแดงๆ อันนี้เหมือนมีเธอเลยทุกคน ฟังรับจบ <laughs> เกินเบอร์เกินเรื่องมากพี่เนบอก จริงๆ อ่านี่ทุกทุกคนคือกำลัง
แม่ แม่เขามา
จัดแจงอย่างตั้งใจ
ฟังฟังแม่แม่มาช่วยจัดครับ
อ่า
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่มาช่วยจัดด้วยค่ะทุกคน
เอ้าบ้านสวัสดีค่ะบ้านเข้าไม่ได้เหรอ
แม่สวัสดีค่ะ
น่ารักไหม
ไลฟ์อยู่นะคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เปิดโกดัง
มันคือห้างสรรพสินค้า
แม่บอกห้างสรรพสินค้า
น่ารักปะ
คือห้างสรรพสิน
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปวันที่สามสิบนี้นะคะ แล้วทุกคนจะได้เห็นว่าแบบ
กล้องจะได้เปลี่ยนแปลงค่ะ
คืออลังการอะมุมกว้าง มุมกว้าง
เห็นกล้องต้องเปลี่ยนแปลง
มุมกว้าง มุมกว้างมุมกว้าง
เปลี่ยนแปลงฟื้นฟูแก้ไข
วันนี้แม่แต่งตัวมาในลุคแบบว่า
ไม่ไม่ต้อง
สาวน้อย
ฮะอยู่บ้านอยู่บ้านสบายสบายถ้ารู้ว่ามีกล้องก็จะแปะยิ่งกว่านี้
ชุด ชุดอยู่บ้านอยู่บ้านกับรองเท้าหัวเข็ม
หยุดนะข้าวนี่คือตุ๊กตาอะไรเนี่ย
<laughs>